วันนี้ร้อนมาก วันนี้คุณอารมณ์ไม่ดี เลือดไม่มา เมนไม่มา หงุดหงิด ลูกวัยทองแล้วลูกเอ้ย ทำใจนะลูกนะ ลูกเป็นวัยทอง เบ วันนี้หงุดหงิด โวยวายพ่อแม่ โอ้ย พ่อเปิดพัดลมให้ เมียร้อนจะตาย พ่อไม่เปิด ดู ลูกสาวสุดที่รัก วันนี้มันร้อน40นุ่น เสียงเทวดากิ้งถังน้ำมาอีกแล้ว นะ สวัสดีค่ะคุณลิซซี่ คุณงามใจ หน้าหนูยิ้มหน่อยได้ไหมลูก